เกียรติศักดิ์ ส่องแสง
ครับท่านประธานที่เคารพครับเนื่องจากว่าการหารือในวันนี้เริ่มต้นจากรัฐบาลนะครับเพราะนั้นก็ควรที่จะจบที่ฝ่ายค้านผมขออีกคนนะครับ
เชิญเชิญเชิญ
กับกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายเกียรติศักดิ์ ส่องแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเลือกตั้งที่ห้าอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี ท่านประธานที่เคารพครับเรื่องที่ผมจะหารือในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของปัญหาความเดือดร้อน นะครับ อันเนื่องมาจากการให้บริการด้านสาธารณสุขนะครับของพี่น้องประชาชนอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โรงพยาบาลลำลูกกานะครับมีปัญหาและข้อจำกัดในทุกๆด้าน เนื่องจากอำเภอลำลูกกานั้นนะครับเป็นอำเภอที่มีประชากรตามทะเบียนบ้านกว่า สองแสนสี่หมื่น คนนะครับมีประชากรแฝงอีกจำนวนเท่าๆกันเพราะว่าเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับกรุงเทพมหานครจึงมีผู้มาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับประเด็นแรกของอำเภอลำลูกกานะครับของโรงพยาบาลอำเภอลำลูกกาก็คือปัญหา ที่เร่งด่วนก็คือเรื่องกระแสไฟฟ้าไม่เพียงพอ นะครับขณะนี้มีตึกอีกจำนวนสองหลังนะครับซึ่งสร้างเสร็จใหม่แต่ว่ากระแสไฟฟ้าไม่มีจึงยังไม่ได้ใช้ตึกสองหลังนี้นะครับ ประเด็นที่สองนะครับโรงพยาบาลลำลูกกานั้นมีเตียงคนไข้เพียงสามสิบเตียงเท่านั้นนะครับเพราะนั้นมีข้อจำกัดในเรื่องของการรักษาพยาบาล ประเด็นที่สามนะครับอยากจะ กราบเรียนไปยังรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขนะครับจะต้องให้มีแผนในการขยายให้บริการด้านสาธารณสุขนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอลำลูกกานะครับให้เป็นโรงพยาบาล ที่สามารถรองรับคนไข้ได้นะครับถึงสามร้อยเตียง นะครับเพิ่มอัตรากำลังแพทย์พยาบาล นะครับเพิ่มเครื่องมือแพทย์และก็ห้องผ่าตัดนะครับเพื่อให้บริการด้านสาธารณสุขให้กับพี่น้องประชาชนอำเภอลำลูกกาและพ่อแม่พี่น้องนะครับที่แฝงที่อยู่อาศัยในพื้นที่แห่งนี้ โรงพยาบาลนะครับที่อยู่ใกล้เคียงก็คือโรงพยาบาลภูมิพลนะครับโรงพยาบาลประจำจังหวัดปทุมธานีและโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นั้นได้ปฏิเสธการให้บริการด้านสาธารณสุขกับพ่อแม่พี่น้องนะครับอำเภอลำลูกกาเนื่องจากว่า นะครับ การให้บริการนั้นล้นมือ เช่นเดียวกันเพราะนั้นจึงกราบเรียนนะครับมายังท่านประธานนะครับผ่านไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้แก้ไขปัญหานะครับการ รักษาพยาบาลด้านสาธารณสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอลำลูกกาพี่น้องชาวปทุมธานีด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ท่านเกียรติศักดิ์ ส่องแสงครับและตามด้วยท่านพรเพ็ญนะฮะ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายเกียรติศักดิ์ส่องแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับเขตเลือกตั้งที่ห้าอำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมหารือในที่ประชุมหลายครั้งนะครับที่อำเภอลำลูกกานั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องเดียวกันนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับแต่ว่า เป็นพื้นที่ที่มีปัญหานะครับได้หลายจุดประชาชนนะครับหลายกลุ่มนะครับที่มีปัญหาแตกต่างกันออกไป เรื่องที่ผมจะหารือท่านประธานในวันนี้นะครับเป็นเรื่องความ เดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในหมู่ที่สาม หมู่ที่สี่หมู่ที่เจ็ดหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับของตำบลลาดสบายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี และพี่น้องนะครับย่านตลาดวงศกรพี่น้องย่านโรงพยาบาลสายไหมเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะครับที่สัญจรไปมา บนถนนแยกจากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสามหนึ่งสองหรือถนนลำลูกกานะครับช่วงคลองสี่แยกข้ามนะครับไปหน้าโรงพยาบาลสายไหมนะครับผ่านไปยังตลาดวงศกรและหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับบ้านสรานลมและชุมชนใกล้เคียงนะครับของตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีถนนชำรุดครับท่านประธานคอนกรีตนะครับแตกหักถนนเป็นหลุมบ่อและทรุดลงจากเดิมไปมากนะครับจนกระทั่งถึงท่อประปาขนาดใหญ่ซึ่งเป็นท่อเหล็กนะครับและท่อนั้นได้ ยุบแบนลงครึ่งท่อนะครับอันเนื่องมาจาก ถนนแยกนี้นะครับถูกน้ำท่วมในปลายปีที่ผ่านมา ถนนแยกนี้นะครับมีรถนะครับเข้าออกนะครับเป็นจำนวนมากระหว่างอำเภอลำลูกกากับเขตสายไหมของกรุงเทพมหานครนะครับรถจะคับคั่งมากนะครับทั้งรถจักรยานยนต์รถยนต์ส่วนตัวรถเล็กรถใหญ่และรถบรรทุกคับคั่งตลอดทั้งวันนะครับสร้างความลำบากในการสัญจรไปมาของผู้คนจำนวนมากมาย งบเยียวยางบฉุกเฉินนะครับงบจำเป็นของท่านนายกจำนวนมากนะครับท่าน นำไปใช้ในพื้นที่ที่ไม่ถูกน้ำท่วมไม่ฉุกเฉินและก็ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าพื้นที่อำเภอลำลูกกานะครับซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมจริงเร่งด่วนจริงนะครับฉุกเฉินจริงจำเป็นจริงนะครับควรจะใช้งบประมาณนะครับงบกลางนี้นะครับไปช่วยเหลือพี่น้องพี่น้องนะครับชาวอำเภอลำลูกกาที่เดือดร้อนจริงอย่างที่ผมได้กราบเรียนจึงขอฝากมายังท่านประธานนะครับได้โปรดนะครับเมตตาพี่น้องชาวลำลูกกาที่ยากลำบากด้วยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ